สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะมาขอรีวิวเหรียญ ห้าของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของเรา เหรียญนี้เองแหละครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับเนี่ยยังไม่ ผ่านการใช้มาเยอะแยะเลยครับแต่ไม่ค่อยค่อยบี้เท่าไหร่ครับเหรียญนี้ ยังสวยใสปิ๊งอยู่เลยนะครับดูที่ครับด้านหน้าแต่รอยรอยบุบรอยบี้ด้านหน้าเนี่ยจะเยอะหน่อยนะครับ เหมือนกับขูด ปูนขูดหินขูดทรายอะไรมาอย่างนี้แหละครับท่านดูดีๆนะครับ มันก็สวยงามนะครับ ถ้าเราทำการล้างจริงๆจากแล้วมันจะใสวิ่งกว่านี้ครับเนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะครับ มันยังเป็นอยู่สภาพนี้แหละครับท่าน เป็นเหรียญที่น่าสะสมมากนะครับแบบนี้เพราะกว่าเราจะได้ เหรียญสภาพนี้มามันไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะผลิตมานานเสียเหลือเกินนี่ เหรียญนี้ ดูขอบเฟืองสิครับ นี่ครับขอบเฟือง ยังใสปิ๊งอยู่เลยนะครับเนี่ยสวยงามมากครับเหรียญนี้ยังไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับขอบเฟืองนะ ขอบเฟืองอันนี้ยังดีๆอยู่นะครับ ดูด้านหลังของ ของเหรียญครับ ดูสิครับ นี่ครับใสปิ๊งอยู่เลยยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่าน เหรียญนี้ถึงจะไม่ติดอยู่ หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแต่เดี๋ยวนี้มันหาไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับท่าน เพราะว่า กองกระสาบจะเก็บเข้ากองกระสาบกันไปหมดแล้ว เรียกคืนมาหมดแล้วครับจะไปทำลายแล้วทำอย่างอื่นออกมาแทน ทำของใหม่ออกมาแทนครับท่านดูดีๆนะครับ นี่ครับ มันยัง สวยปิ๊งอยู่เลยนี่ครับ อืมยังเห็นชัดแจ๋วอยู่เลย แบบนี้มันน่าเก็บสะสมมากเลยนะครับเนี่ยกด กว่าผมจะเจอแบบนี้ได้แต่ละเหรียญละเหรียญผมต้องดูแล้วดูอีก บางเหรียญดำปีเลยไม่น่าเก็บสะสมผมก็ไม่เอาแล้วครับผมต้องเอาแบบนี้ไปก่อน ที่เราคิดว่า มันจะอยู่ได้อีกนาน <coughs> ถ้าเราทำการล้างแล้วนะครับ เก็บใส่กรอบอย่างดีเลยนั่นแหละ เรา จะได้รักษาของดีไว้อีกนานๆจ้ะ ถ้าเราไม่คิดจะอยากขายให้ลูกให้หลานดู ก็ได้ครับเพราะว่าอีกนาน ลูกหลานคงจะไม่เห็นแบบนี้อีกแล้วล่ะครับท่านเพราะว่า มันหมดยุคของพระองค์ท่านไปแล้วตอนนี้มันก็คือ ถึงเวลานี่แหละครับถึงเวลาที่เราต้องเก็บแล้วนะครับให้ลูกให้หลานหรือว่า เก็บสะสมเพื่อหวังกำไรวันๆข้างหน้าคงอีกไม่นานแล้วนะครับ ทุกอย่างมันจะ มีค่าขึ้นมาหมด เหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทแม้แต่ เหรียญสิบบาทนี่แหละครับจะมีราคากันหมดแน่นอนแต่ยังไม่รู้หรอกครับว่า วันไหนกันแน่ที่มันไม่มีเหรียญพวกนี้แล้วเราจะมาเสียใจทีหลังคงไม่ไหวแล้วนะครับท่านต้องรีบเก็บนะครับ